สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ซื้อของใน Shopee หรือว่าใน Lazada ที่มันมีส่วนลดกันเยอะๆครับ โดยวันนี้เราจะมาสอน เกี่ยวกับการซื้อของใน Shopee ก่อน ก็คือใน Shopee อ่ะมันจะมีโค้ดส่วนลดต่างๆเยอะมากมายเลย เยอะแยะมากมายเลยให้เราเลื่อนดูอย่างเงี้ยครับแบบวันเนี้ย อันนี้เที่ยงคืนแล้วถ้าเที่ยงคืนอ่ะโค้ดส่วนลดมันจะเยอะให้เราเลื่อนดูตรงนี้เลยเข้ามาที่หน้าแรกก่อนนะ หน้าแรกตรงเนี้ยแล้วเราก็มันจะมีเห็นปะ ตรงหน้าเนี้ย ถ้าถ้าเราไม่ค่อยได้ซื้อให้เราไปกดที่โค้ดส่งฟรีก่อน โค้ดกดกดตรงนี้นะนี่ นี่โค้ดส่งฟรี กดโค้ดส่งฟรีปุ๊บมันจะมีโค้ดให้เราเก็บเยอะแยะเลยนี่เห็นไหม เนี่ย อันเนี้ย คือถ้าเราไปกดแล้วมันก็จะมี Shopee Pay ให้เราไปสมัครอะให้เราไปกดสมัครมันสมัครไม่ยากครับกดยินยอมแล้วเราก็ยืนยันถ่ายรูปบัตรประชาชนพวกอะไรเยอะแยะ แล้วมันจะให้ส่วนลดอะไรเราเยอะมากเลยเนี่ย แล้วก็มีโค้ดส่งฟรีพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเราไปกดเก็บได้เลย เนี่ยเก็บโค้ดเนี่ยอันนี้ผมเก็บแล้วนะ เนี่ยเก็บโค้ดเลย กดเก็บไปเลยอันไหนเก็บได้เรากดให้หมดเลย เนี่ยครับเก็บโค้ดเก็บโค้ดเก็บเข้าไปเรื่อยๆอ่ะกดไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีโค้ดโค้ดเยอะแยะมากมายแล้วจะทำให้เราได้ ส่งฟรี เราจะสามารถส่งฟรีได้กับร้านที่มันเป็นพวกเนี้ยถ้าเราเลื่อนดูนะนี่ผมกดกลับมาหน้าแรกนะ มันจะมีเขียนว่าส่งฟรีอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเห็นไหมที่มันบอกว่าส่งฟรีเก้าสิบเก้าเนี่ยก็คือถ้าเราซื้อของเก้าสิบเก้าบาทมันจะส่งให้ฟรีเลย เนี่ย หรือลำโพงตัวเนี้ยสมมติเราจะซื้อลำโพงใช่ไหม ตัวเนี้ยครับมันบอกว่าส่งฟรีเราก็กดเข้าตะกร้าไปก่อน แล้วก็เลือกเลือกดู แล้วลองลองกดดูนะกดดูปุ๊บแล้วก็เลือกใช้โค้ดเนี่ย มันก็จะมีโค้ดส่งฟรีมาให้เห็นไหมเนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย เนี่ยจะมีโค้ดส่งฟรีส่งให้เราแหละ แล้วข้อดีของมันคือ โค้ดส่งฟรีอ่ะมันมันใช้ได้หลายร้านเนี่ยสมมติเรากดร้านนี้ด้วย ร้านนี้ด้วย ร้านนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีสัญลักษณ์คำว่าส่งฟรีจะไม่ได้ เราจะได้เฉพาะร้านที่มีเขียนคำว่าส่งฟรีเท่านั้น นี่อย่างเงี้ยส่งฟรี ส่งฟรีก็กะเดี๋ยวผมกดไปสามร้านละมีแว่นตาหนึ่งร้านนะแล้วก็ แล้วก็ลำเนี่ย ไอ้แบตเตอรี่นี่อีกร้านหนึ่งแล้วก็ลำโพงเนี่ยแล้วก็ไปเลือกโค้ดส่วนลด ปุ๊บแล้วเราก็เลือกโค้ดส่งฟรีเนี่ยเห็นไหม ปั๊บ แล้วเราก็จะได้ส่งฟรีเลยเวลาเรากด กดชำระเงินปุ๊บอะจริงๆไอ้เนี่ยมันผมใช้ไปแล้วไงมันจะได้ส่งฟรีหมดเลยร้านเนี่ยคือมันจะลดให้สี่สิบบาทอะ เนี่ย คือแต่ละร้านน่ะมันจะลดให้สี่สิบบาทเราก็จะได้ส่งฟรีสี่สิบบาทแต่ละร้านแหละมันจะเลือกสูงสุดได้ถึงยี่สิบล้านค้าเลยนะ ก็คือเราสามารถเลือกโค้ดอย่างเงี้ยส่งฟรีที่มันเป็นส่งฟรีอ่ะ ได้ถึงยี่สิบล้านค้า แล้วเราก็จ่ายตังค์ทีเดียวอย่างเงี้ยเราก็เลือกได้อันนี้ก็จะส่งฟรีให้เราไปเลือกเฉพาะที่มันส่งฟรีอ่ะ มันจะส่งฟรีหมดเลยยี่สิบล้านค้าเนี่ย <coughs> อันนี้คือกรณีที่เราเลือกส่งฟรีอะแล้วมันมีโค้ดหนึ่ง กดกลับมาก่อนมาที่หน้าแรกก่อนครับ มาที่หน้าแรกเนี่ยนี่เห็นคำว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าเราซื้อของราคาแพงๆอ่ะ ซื้อของราคาแพงๆอ่ะเนี่ย <coughs> ถ้าเราซื้อถึง ห้าพัน ไอหน่อยเสียงแหบนิดหนึ่ง ถ้าเราซื้อของถึง ห้าพัน เนี่ยเนี่ยเราเก็บโค้ดก่อนนี่เก็บโค้ด นี่มันบอกเห็นไหมรับคืน สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย คอย ก็คือถ้าเราซื้อของ ห้าพัน บาทนะเราจะได้ได้เหรียญคืนมา ห้าร้อย เหรียญสำหรับในการสั่งซื้อในครั้งต่อไป เนี่ยคุ้มอยู่นะ ถ้าเราคิดจะซื้อของแพงๆนะสัก ห้าพัน นะเราก็มาใช้โค้ดตรงเนี้ย เราก็จะได้คืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ วิธีการซื้อนะครับเราก็เลื่อนดู เราอยากได้อะไรเราก็ไปซื้อแต่ว่าเราต้องดูสัญลักษณ์ที่มันเขียนว่า ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเนี่ยนี่อย่างเงี้ยลำโพงเงี้ยตัวเนี้ยปั๊บเนี่ย เราเพิ่มไปแต่ในตะกร้านะ แล้วเรากดดู ถ้าเราจะซื้อลำโพงตัวเนี้ยเนี่ยเพราะว่ามันมีมันมีสัญลักษณ์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เนี่ยให้เรากดไปเลยสมมุติเราบ้าพลังเลย ซื้อมันสิบตัวไปเลย <coughs> โอ้ยไอนิดหนึ่งเสียงแหบช่วงนี้ ผมกดไปเลยสิบตัว ให้มันได้เนี่ย สามพัน ถ้า สามพัน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเราก็ไปเลยโค้ดส่วนลดปั๊บ นี่รับคืน นี่ สามพันแปด ผมจะได้ ผมจะได้เหรียญคืนเห็นไหม เห็นคำว่าคำว่าได้รับไหมผมจะได้ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้า เหรียญเลยเห็นไหม นี่ ถ้าผมซื้อผมจะได้ตังค์อีก สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยตรงเนี้ยเพื่อเอามาซื้อในครั้งต่อไป เนี่ยแหละครับวิธีการสั่งซื้อ แบบว่าใช้โค้ดส่วนลดโดย Lazada แล้วก็ Shopee Shopee ดิมันจะมีส่วนลดให้ในวันวันอังคารครับ ถ้าคุณซื้อวันอังคารน่ะคุณรอเลยเที่ยงคืนของวันจันทร์น่ะ เที่ยงคืนของวันจันทร์ช่วงเที่ยงคืนน่ะมันจะให้ส่วนลดตรงนี้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย มันจะให้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคุณกดรอไปเลย ไม่ต้องห่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อได้สบาย จากตรงเนี้ย สามร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยคุณจะได้เหรียญถึง มันน่าจะให้สูงสุดที่ห้าร้อยอ่ะคุณก็จะได้เหรียญคืนถึงห้าร้อยอ่ะเพราะว่ามันมีจำกัดไง มันได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสูงสุดได้แค่ห้าร้อยเหรียญ ถ้าคุณซื้อแค่เนี้ยสมมติว่าซื้อเนี่ยสิบตัวเนี่ย คุณก็จ่ายไปแค่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยแต่ก็รวมค่าส่งอีกก็ประมาณ สาม สามพันแปดร้อย นิดๆแต่คุณจะได้เหรียญคืนอีกห้าร้อยในการสั่งซื้อครั้งครั้งต่อไปอ่ะ ครั้งต่อไปคุณก็จะเอาไอ้เหรียญห้าร้อยอ่ะไปเป็นส่วนลดได้ห้าร้อยบาทเลย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะนี่แหละวิธีการสั่งซื้อของผมผมสั่งทีผมก็เลยสั่งเยอะๆ หาร้านที่มันมีส่วนลดเยอะๆแล้วเราก็สั่งมาจะได้ประหยัดทั้งค่าส่งแล้วก็บางทีก็ได้เหรียญคืนอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะบอกเนี่ยสัญลักษณ์อย่างเงี้ย ได้ได้เหรียญคืน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าส่งฟรีเก้าสิบเก้าเนี่ย ให้เรามากดรับตรงนี้ก่อนเนี่ย ให้เราเลื่อนดูครับ เนี่ย พวกนี้มันจะมีโค้ดส่วนลดให้เราเยอะมากเลย แต่ว่าเราต้องเลือกดูหน่อยละกันถึงจะได้ส่วนลด เนี่ย ส่วนลดพิเศษเนี่ย ส่วนลดสองต่อเนี่ย ร้านแต่ละร้านมันก็ลดให้อีก คือแต่ละร้านค้ามันก็จะลดให้เราไม่เท่ากันนะ หรือว่าแบรนด์ถูกชัวร์เนี่ย สัญลักษณ์พวกนี้ อันนี้ก็จะมีส่วนลดอยู่ เนี่ยเก็บโค้ดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมบางอันเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ เนี่ย แต่ว่าเราต้องไปกดเปิดก่อนนะ Shopee Pay เนี่ย คือเราต้องไปยืนยันก่อน Shopee Pay ยืนยันก็ไม่ยากครับ อาจจะถ่ายรูปหน้าเราคู่กับบัตรประชาชนของเราอ่ะ เพื่อจะเปิดใช้งาน ก็คือมันจะบางทีมันจะมีเงินกู้ครับ Shopee มันจะมีเงินกู้ให้เราก็คือเราสามารถกู้เงินกับมันได้ แล้วเราก็ผ่อนกับมัน ผ่อนกับ Shopee อ่ะ แต่เราก็จะเสียดอกเบี้ยนิดๆหน่อยๆ นี่ครับ ก็ดีอยู่นะ ผมก็สั่งซื้อใน Shopee อ่ะ ราคาถูกดี อืม ราคาถูกแล้วผมก็ซื้อ ถ้าจะซื้อจริงๆนะ แนะนำร้านต่างประเทศครับ ร้านต่างประเทศถูกมากเลย ร้านต่างประเทศก็คือ แต่ว่าจะรอนานหน่อยนะ รอประมาณ สิบสี่ วัน สิบถึงยี่สิบ วันน่ะ สิบถึงยี่สิบ วันในการรอของ ผมเคยรอของแล้วไวสุดได้แค่เจ็ดวันก็ได้ของแล้วนะ แต่บางร้านก็จะนานหน่อย บางร้านก็ไม่ส่ง บางร้านเราสั่งไปมันก็ไม่ส่งก็มี เนี่ย เนี่ยผมก็ซื้ออย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ย แอมอย่างเงี้ย สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทเอง แล้วเราได้ส่วนลด อันนี้ร้านนี้ไม่ได้ส่วนลดนะ เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่ได้ส่วนลด ถ้าได้ส่วนลดมันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ สัญลักษณ์ที่ตรงอยู่ตรงนี้ เนี่ย เราก็ดูว่าร้านไหนที่มีส่วนลด แต่ว่าถ้าร้านที่มีส่วนลดมันก็จะแพงหน่อย เพราะว่า เพราะว่า Shopee มันจะเก็บไอ้นี่ไง มันจะเก็บค่าธรรมเนียมเยอะ ร้านที่มีส่วนลดน่ะ มันจะเก็บค่าธรรมเนียมตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ร้านมันก็เลยขายราคาถูกไม่ได้ มันก็เลยต้องขายแพงอ่ะ อืม เพราะว่ากำไรมันน้อย ยังไงก็ไปลองดูแล้วกันครับ ในการสั่งซื้อของใน Shopee อันนี้ผมแนะนำแค่ Shopee ก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะซื้อใน Shopee ไง ผมว่าราคามันถูกดี แล้วก็ข้อดีคือมันติดตามสินค้าได้ง่ายอ่ะ ถ้าเราซื้อใน Shopee หรือ Lazada อ่ะ ร้านมันไม่ส่งของให้เราหรือมันส่งอะไรผิดพลาดอ่ะ เราสามารถเรียกเงินคืนได้นะ Shopee กับ Lazada แต่ถ้าเราไปสั่งซื้อของใน Facebook อ่ะ ใน Facebook ก็คือบางทีมันมีมิจฉาชีพเยอะใน Facebook อ่ะ เราโอนเงินไปให้มันโดยตรงอ่ะ เราไม่สามารถเอาเงินคืนได้เลยนะ แต่ถ้าเราสั่งซื้อซื้อถูกต้องในระบบของ Shopee นะ เราสั่งซื้อเราจนได้ของมาแล้ว ใช้งานได้ประมาณ สามสี่ วันแล้ว ถ้า สามสี่ วันแล้วเราใช้แล้วมันมีปัญหาน่ะ เรายังไม่กดรับของนะ เราสามารถเคลมมันได้เลยนะ เรากดไม่ยอมรับมันน่ะ แล้วก็ให้ Shopee มันจัดการน่ะ เราสามารถส่งของคืนได้นะ แบบลำโพงเงี้ยเราได้มาเบี้ยวๆอย่างเงี้ย เรากดคืนได้เลย เรากดคืนสินค้าเลย แล้วเราก็ไปส่งคืนที่เคอรี่ หรือว่า หรือว่าที่ไอ้ขนส่งทั่วๆไปอะ แล้วแต่มันจะจัดให้เราไปสามารถส่งคืนได้เลย ส่งคืนแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะ ส่งคืนเลย แล้วเดี๋ยว Shopee มันก็จะ มันก็จะจ่ายตังค์คืนให้กับเรา มันก็จะคืนเงินแล้วนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่จะสั่งซื้อของใน Shopee แล้ว ใน Shopee แล้วกันผมแนะนำแค่ที่ที่นี่ก่อน ส่วน Lazada ก็ไม่แตกต่างกันมากครับ Lazada เดี๋ยวนี้มันอัดโค้ดส่วนลด โค้ดส่งฟรีให้เยอะมากเลย ผมก็ซื้ออยู่สองเว็บมาแหละ ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada แล้วแต่เว็บไหนถูกผมก็ไปซื้อเว็บนั้น โอเคนะ ใครไม่เข้าใจยังไงก็ลองถามผมมา แต่คือให้เราเลื่อนดูตรงเนี้ย เนี่ย เลื่อนดูข้างบนเนี่ย เนี่ย เลื่อนดูอ่ะ มันจะมีโค้ดส่วนลดให้อยู่พวกนี้แหละ เนี่ย โค้ดส่วนลดมันเยอะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ย เนี่ย ลดห้าร้อยบาท นี่ ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีให้เราเก็บ เนี่ย เนี่ย เก็บโค้ดเลย อันเนี้ยพวกสปอร์ตเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราสามารถซื้อพวกอุปกรณ์กีฬาได้ ก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย หรือพวกเต็นท์ พวกอุปกรณ์ท่องเที่ยวอะไร จะอยู่ในหมวดเนี้ย ก็ซื้อได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละ สงสัยยังไงก็ถามดู เพราะว่าผมจะซื้อของในนี้เยอะมากเลย แล้วผมก็เคยขายอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ขายละ เดี๋ยวไง เดี๋ยวค่อยเอามาลงขายเนาะ เผื่อใครสนใจของสินค้าของผมก็รอดูแล้วกัน เผื่อผมจะกลับมาขาย เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ขายนานมากแล้วเป็นปีแล้ว เลิกขายแล้วขี้เกียจ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดี